สวัสดีค่ะเด็กๆ Are you ready to study about English? ขอต้อนรับการเรียนภาษาอังกฤษ เกรด 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ คุณครูขอแนะนำตัวนะคะ คุณครูวาสนามุทธเสนค่ะ ซึ่ง
หน่วยการเรียนแรกที่
หนูจะได้เรียนนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ Greeting การทักทาย
ค่ะ Are you ready? Let's start. ค่ะ Greeting นะคะ ก็คือการทักทายค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เจอคนอื่นแล้วก็ต้องมีการทักทายนะคะ ซึ่งการทักทายนี้ก็จะแบ่งเป็นช่วงๆนะคะ ตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็นนะคะ เรามาดูตอนเช้ากันนะคะ ที่ใช้เป็นรูปแบบอย่างเป็นทางการนะคะ ก็จะมีคำแรกเลยนะคะคำว่า good morning ก็คือสวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนเย็น แล้วก็จะมีสวัสดีก่อนเข้านอน หรือเรียกว่าราตรีสวัสดิ์ Good night นะคะ ส่วนเราสามารถใช้คำที่พูดได้ตลอดเวลาเลย all day เลยนะคะ จะมีคำว่า hello hi นะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราพบกันแล้วก็มีการจากลาลาก่อนใช่ไหมคะ เราจะพูดคำว่า goodbye bye bye see you tomorrow แล้วพบกันพรุ่งนี้ see you next time แล้วพบกันคราวหน้า หรือจะพูดสั้นๆว่า see you แล้วพบกันค่ะ ส่วนประโยคนะคะที่เราใช้ถามว่าคุณสบายดีไหม เราจะพูดว่า how are you หรือ how are you doing นะคะ จะหมายถึงคุณสบายดีไหมนะคะ เวลาตอบตอบได้หลายแบบนะคะ ซึ่งคุณครูยกมา จะพูดว่า I'm fine, I'm very well, I'm great, I'm doing good ทั้งหมดนี้จะหมายถึงฉันสบายดีนะคะ แล้วเราจะพูดประโยคที่บอกว่ายินดีที่ได้พบคุณ เราจะพูดว่า nice to meet you และจะพูดคำว่า nice to meet you too นะคะ ยินดีที่ได้พบคุณเช่นกันนะคะ และคำที่เราใช้พูดขอบคุณ เราจะพูดว่า thank you หรือ thanks นะคะ มาดู dialogue นะคะ ตัวอย่างประโยคในการทักทาย หนูเห็นด้านซ้ายนะคะ จะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ จะพูดก่อน คุณครูจะรันหมายเลขให้หนูนะคะ มีเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงเจอกันแล้วก็มาทักทายกัน โอเค let's start นะคะ Good morning, how are you? I'm fine, how about you? Great, thanks. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye. Bye bye. นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการถามทีนี้ now is your turn ลองมาฝึกออกเสียงกันนะคะ เดี๋ยวพูดตามคุณครูนะคะ Good morning.
Good afternoon. Good evening. Good night. Hello. Hi. Goodbye. Bye bye. See you tomorrow. See you next time. See you. And how are you? How are you doing? Thank you. Thanks. I'm fine. I'm very well. I'm great. I'm doing good. Nice to meet you. Nice to meet you too.
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ Do you understand? โอเคนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบใจเด็กๆ มากๆเลยที่เข้ามาเรียนในคลาสในวันนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจสงสัยนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมที่คุณครูแซนดี้ได้นะคะ โอเค see you next time. Goodbye.